โปรดทราบสำหรับท่านที่เดินข้ามผ่านไปมาระหว่างชานชาลาที่1หรือยืนชิดขอบชานชาลาที่1มากเกินไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถครับ อีกสักครู่ขบวนรถอิสลามท้องถิ่นที่ล่องขบวนที่422อยู่รับส่งผู้โดยสารตลอดปลายทางสถานีสุรินทร์ลำชี จะเข้าจอดเทียบชานชาลาที่1ครับ โปรดทราบสำหรับท่านที่เดินข้ามผ่านไปมาระหว่างชานชาลาที่1นะครับโดยยืนชิดขอบชานชาลาที่1มากเกินไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถครับ โปรดทราบที่สถานีศรีสะเกษที่นี่สถานีศรีสะเกษก่อนผู้โดยสารลงจากขบวนรถไฟท่านลงฝั่งด้านหน้าสถานีนะครับเพื่อเดินผ่านเครื่องเทอร์โมสแกนบริเวณจุดคัดกรองนะครับพร้อมเตรียมสมาร์ทโฟนของท่านสำหรับสแกน QR Code ไทยชนะเช็คเอาท์ออกจากสถานีนะครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่1ขบวนรถอิสลามท้องถิ่นขบวนที่422ที่รับส่งผู้โดยสารตลอดปลายทางสถานีสุรินทร์ลำชีครับมีตั๋วใช้ในการโดยสารที่เรียบร้อยขึ้นใช้การโดยสารบนขบวนรถครับ โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีกเพียงเล็กน้อยนะครับที่ทางสถานีจะได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถอิสลามท้องถิ่นขบวนที่422ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีศรีสะเกษไปแล้วนะครับจะรับส่งผู้โดยสารสถานีบ้านเนียม ไปและบ้านแต้อุทุมพรพิสัยเป็นสถานีต่อไปครับ